เล่น Bitcoin ลงทุน crypto ได้เงินอย่างไรได้บ้าง มีเวมีช่องทางในการสร้างรายได้บ้าง มันไม่ใช่แค่ซื้อมาขายไป วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังถึงวิธีการสร้างรายได้ในโลกของ Crypto Currency ที่ ใครก็สามารถทำได้ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปความรู้การเงินดีๆ แบบนี้ออกมาอีกนะครับ ผมพยายามจะนำเรื่องเกี่ยวกับการเงินในภาษาง่ายๆนะครับ เพื่อนคุยให้เพื่อนฟัง พี่คุยให้น้องฟัง เป็นลูกเป็นหลานคุยให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าฟังในภาษาการเงินที่ง่ายๆ เพราะว่าการเงินเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรานั่นเอง นะครับ อ่ะโอเคสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Defi คืออะไร Decentralized Finance คืออะไรนะครับ ผมมีคลิปที่เป็นซีรีส์อยู่นะครับ สามารถที่จะไปย้อนทำความเข้าใจได้ แต่หลักๆก็คือเป็นเรื่องของโลกการเงินที่ไร้ศูนย์กลาง ที่ใช้เงินที่ชื่อว่าเป็นสกุลเงินดิจิทัลหรือ Digital Currency เป็นหลัก ซึ่ง Digital Currency นี้มีอะไรบ้างก็แน่นอนนะครับ Bitcoin นะครับก็เป็น Top of อ่า Store Value ในโลกของ Crypto Currency ว่าเป็นเหรียญแรกที่เกิดขึ้นมา แล้วก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าที่สูงที่สุดเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อของวงการ Ethereum Dogecoin Litecoin เอ ดี เอ Solana พวกนี้ก็ล้วนแต่เป็นสกุลเงินดิจิทัลทั้งนั้นนะครับ ถ้าเทียบก็อารมณ์คล้ายๆกับเงินไทย เงินปอนด์เงิน ฟรังเงินยูโรต่างๆนะครับ ก็มีแต่ว่ามันเป็นรูปแบบของ Crypto Currency ซึ่งผมขอไม่พูดถึงนะครับ ให้ดูในซีรีส์เอา ทีนี้เวลาที่เราจะมาลงทุนหรือบางคนเขาบอกว่าเล่น crypto เล่น bitcoin แล้วได้รายได้ เขามีวิธีอะไรกันบ้าง นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำสามวิธีที่ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ นอกจากการที่แค่ซื้อมาขายไป อันดับแรกเลยก็คือการที่เรา นำเหรียญตัวนั้นนะครับ หรือนำสินทรัพย์ที่เรามีอยู่สกุลนั้นๆนะครับ ไปทำการ รับดอกเบี้ยจากการปล่อยกู้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับแพลตฟอร์ม Decentralized Exchange ต่างก็มีให้เราไปปล่อยกู้ได้นะครับ ให้ให้กับคนที่ต้องการกู้ เราก็เอาสินทรัพย์อันนี้ไปวางไว้ ถ้ามี แล้วก็ระบุว่าเราต้องการดอกเบี้ยเท่าไหร่ คนที่มากู้เราเขาก็จะมาเลือกที่จะกู้ไปกับเราได้นะครับ เราก็จะได้ดอกเบี้ยส่วนต่าง ทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ว่าความเสี่ยงก็มีน้อยนะครับ ต้องบอกความเสี่ยงมีน้อย เพราะว่าคนที่มากู้ไปเขาจะต้องมีสินทรัพย์มาการันตีอ้างอิง แล้วก็ไม่ได้กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นถ้าต้องการจะกู้เงินหนึ่งร้อยบาท อย่าง อ่า เขาจะไม่ ถ้าเขามีสินทรัพย์แค่ห้าสิบบาท เขาจะกู้ไม่ได้ร้อยบาท เขาจะกู้ได้แค่ตามสินทรัพย์ที่มาค้ำประกันเท่านั้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะสูญหายเงินนี้น้อยมากนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะยากนะครับ อารมณ์ก็คือถ้าเกิดว่ามูลค่าของของลงมาหรือกำหนดเวลาที่ต้องคืนแล้วคุณไม่คืนเขาก็ยึดทรัพย์สินมาคืนให้กับคุณทั้งไอตัวกลางเนี่ยตัว Smart Contract ก็จะ ยึดทรัพย์สินของคนที่กู้ไปแล้วไม่ยอมมาคืน คืนให้คุณนั่นเอง อันที่สองนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เป็นเรื่องปกติก็คือทำในเรื่องของ Capital Gain นะครับ Capital Gain ก็คือการซื้อเหรียญในราคาที่ถูกนะครับ หรือราคาที่ต่ำแล้วก็เอาไปขายในราคาที่สูงขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของการได้ส่วนต่างของราคา นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่เหรียญเดียวแล้วก็เป็นโลกของ เอ็น เอฟ ที เราซื้องานศิลปะ เราซื้อคอนเทนต์ เราซื้อเพลงที่เป็นรูปของ เอ็น เอฟ ที มา แล้วก็ขายในราคาที่มันสูงขึ้น นะครับอย่างตัวอย่างที่มีนักร้องหรือว่ามีดารา มีเซเลบชื่อดังต่างเนี่ยก็ไปลงทุนในโลกของ เอ็น เอฟ ที นะครับหรือโลกของ non fungible non fungible token นะครับก็คือการที่แปลง สินทรัพย์ต่างๆเป็นรูปของโทเค็นที่เป็นมูลค่าได้ เช่นเป็นรูปถ่ายของโมนาลิซานะครับ อันนี้เป็นรูปที่วาดโดย นักร้องชื่อดัง อันนี้ก็สามารถที่จะตีเป็นมูลค่าได้ แล้วก็คุณก็ ซื้อในราคาที่เหมาะสม ซึ่งต่อไปถ้าเราประเมินแล้วว่าสินทรัพย์ตัวนี้มีมูลค่าที่สูงเราก็เก็บไว้แล้วก็ไปขายกินส่วนต่างราคานั่นเอง อันดับที่สามก็คือการทำลักษณะของเป็น Yield Farming นะครับ หรือการได้รับผลตอบแทนในการที่เอาเงินของเราไปเพิ่มสภาพคล่องให้กับพวก Decentralized Exchange ต่างๆ นั่นเอง คืออะไรนะครับ ก็คือยกตัวอย่าง Decentralized Exchange ก็อารมณ์คล้ายๆกับธนาคาร ก็ต้องมีเงินใช่ไหมครับ มีคนมาขอกู้ คุณจะต้องมีเงินกู้ให้เขากู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถคุณก็ต้องมีเงินธนาคารต้องมีเงินกู้เงินปล่อยกู้ให้กับผู้ผู้มาขอทำธุรกรรม แต่อย่างที่เรารู้กันนะครับในโลกของ Decentralized Finance มันไม่มีตัวกลาง เพราะนั้นมันก็เหมือนเป็นเป็นประชาธิปไตยคือ เขาก็ต้องแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยก็ต้องหาเงินที่จะไปวางให้คนมาแลกเปลี่ยน ให้เงินมากู้ต่างๆนะครับ คนที่เอาเงินหรือเอาเหรียญ Crypto Currency เนี่ยไปวางไว้เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเป็นผู้เพิ่มสภาพคล่องให้กับแพลตฟอร์มนั้น ซึ่งสิ่งที่จะได้ตามมาก็คือแน่นอนผลตอบแทนที่เกิดจากคนมาทำธุรกรรมใน Decentralized Exchange ตัวนั้นนั่นเอง ตัวอย่างเช่นถ้ามีคนเอา Bitcoin คนต้องการจะซื้อ Bitcoin นะครับ ก็เอาเหรียญที่เป็นเหรียญ Stable Coin หรือเหรียญสกุล ยู เอส ดี ที ต่างๆเนี่ยไปซื้อไป swap แลกเหรียญให้เป็น Bitcoin ในราคาที่เหมาะสมเนี่ย การที่เราเอาเงินเอา Bitcoin ไปวางหรือเอาเงิน Stable Coin ไปวางไว้ให้มีสภาพคล่องเกิดขึ้นในแพลตฟอร์มนั้น ก็จะมีค่าในการแลกเปลี่ยนอยู่ไม่เยอะนะครับ ประมาณหนึ่งเราก็จะได้ค่าธรรมเนียมตรงนั้น มานะครับ ซึ่งก็แล้วแต่แต่ละแพลตฟอร์มว่าการให้ค่าธรรมเนียมจะมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเขาเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับ Yield Farming แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปสามอันเนี่ยก็ล้วนมีความเสี่ยงทั้งนั้นเลย เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันมันเป็นโลกที่ไร้ศูนย์กลางไร้ตัวตนไร้ไม่ใช่ไร้ตัวตนไร้ศูนย์กลาง เพราะนั้นการที่คุณเข้าไปทำธุรกรรมใดๆคุณก็ต้องเลือกดีๆนะครับ ดูดีๆ ต้องเลือกแพลตฟอร์มที่เขามีการ audit ที่ถูกต้องนะครับ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก็สร้างความเชื่อถือได้ระดับหนึ่ง แต่ถามว่าป้องกันได้หมดไหม เราก็เห็นอยู่บ่อยๆ ปัจจุบันนี้ต่อให้แพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ ได้รับการ certify จาก auditor ระดับโลกแล้ว ก็ยังมีโอกาสที่จะโดนแฮ็กโดน flash loan โดน rug pull ได้บ่อยๆอยู่ เพราะฉะนั้นการที่คุณเข้าไปก็ต้องมีสติ แล้วทำไมรายได้มันถึงเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ แน่นอนนะครับ พอเป็นโลกของไร้ตัวกลางแล้ว มันก็ไม่มีคนที่มาเป็นตัวกลางที่จะต้องมาเสียต้นทุนค่าใช้จ่าย รวมถึงไม่ได้มีค่าจ้างคนค่าจ้างระบบไอทีค่าเอกสารต่างๆ ทุกอย่างมันเข้าไปอยู่ในเรื่องของ coding หรือ Smart Contract ทั้งหมดเลย เงินตรงนั้นมันก็เลย เยอะมาก เพราะว่าไม่ต้องไปโดนหักอะไร ดอกเบี้ยที่ได้ก็เลยค่อนข้างสูง ผลตอบแทนที่ก็เลยค่อนข้างสูงนั่นเอง ทั้งนี้นะครับ เรื่องผลตอบแทนนี่ผมก็อยากจะแนะนำไว้นิดนึงนะครับว่าส่วนมากการที่โดนหลอกการที่เสียเงินเนี่ย ร้อยทั้งร้อยมาจากความโลภของมนุษย์เรา ถ้าเรามีความโลภเห็นผลตอบแทนของ ฟาร์มนี้ดีๆนะครับ สมมติว่าเราเป็นงานไปทำเป็น Yield Farming เอ้ยผลตอบแทนโอ้โห ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เราเอาเงินของเราเนี่ยเข้าไปวางไว้เพื่อเพิ่มสภาพคล่อง โอกาสที่เงินเราจะสูญก็มีสูงมาก เพราะว่า คนอันดับแรกคือคนไม่ค่อยเข้าไปลงทุนในฟาร์มนั้น เขาก็เลยต้องเป็นต้องหาเงินเข้าไปเพิ่มสภาพคล่องให้เขา โดยการที่แลกเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปหน้าดีกว่า แต่ว่าหลักๆ คือเขาจะพยายามล่อคนเข้าไปโดยใช้ผลตอบแทนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการที่คุณเข้าไปก็ต้อง ดูดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าดูยังไงก็ติดตามซีรีส์ที่ผมทำก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เป็นไอเดียความรู้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ผมพูดไปไม่ได้เป็นการแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด เงินเป็นเงินของท่าน ท่านต้องตัดสินใจในการลงทุนด้วยตัวเอง เพราะว่าผมก็ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับเงินท่าน แล้วก็ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งอยู่แล้ว นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้คนที่คุณรักในวิธีการหารายได้ง่ายๆ สาม วิธีการที่ผมแนะนำไป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ผมนิษณากิจทองคำสวัสดีครับ